สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูป สอนวาดรูปเนื่องจากคลิปที่แล้วมันกลับหัวนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ โอเคแผ่นนี้แผ่นนี้ เดี๋ยวเราจะเป็น เดี๋ยวเราจะระบายสีให้ด้วย ให้ดูด้วยนะใน อี พี แรกจะวาดรูปให้ดู อี พี สองจะระบายสีให้ดู โอเคไหม ใครโอเคอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป หรือไม่ก็ ก็กดไลค์ก็ได้ ใครไม่ชอบก็ ขออภัยด้วยนะคะ วิวกับหัว เงียบ ว้าย ช่างเถอะ อืมกับหัวอีกแล้ว หมายถึงกล้องกับหัวนะทุกคน ไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวนะกล้องมันชอบกลับหัว ถ้ากล้องไม่สามารถกลับหัวได้ก็พอได้อยู่นะ แต่อันนี้มันเสือกกลับ เอ้ย ไม่ใช่สิ แต่อันนี้มันกลับหัว ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามตอน อี พี สองกันเลย